สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับ Sai Eeuu cooking in Germany คนไทยเราที่อยู่ในประเทศเยอรมันช่วงนี้จะรู้ว่าเป็นฤดูของการทานหน่อไม้ฝรั่ง เป็นผักที่ชาวเยอรมันนิยมทานกันมากถึงแม้ว่าราคาจะไม่ค่อยถูกนัก วันนี้จะนำเสนอวิธีการปอกมันฝรั่งที่ถูกต้อง เราจะใช้ที่ปอกแบบไหนก็ได้ที่บ้านเรามีนะคะ วันนี้จะปอกให้ดูสามแบบ ให้เราเริ่มปอกจากส่วนปลายสองนิ้วลงมาด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ปอกหมุนไปรอบๆต้นแบบนี้ ปอกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเราก็จะได้เปลือกของเขาเยอะแยะแบบนี้ ซึ่งชาวเยอรมันเขาจะไม่ทิ้งนะคะ แต่เขาจะเอาไปใส่หม้อต้ม แล้วก็เอาน้ำที่ต้มได้มาทำน้ำซุปในการทำอาหารต่อไป ส่วนตัวหน่อไม้ฝรั่งแค่ตัดส่วนโคนออกประมาณ สองถึงสาม เซนก็เอาไปต้มได้เลย ต้มในน้ำเดือดใส่เกลือเล็กน้อยประมาณ สิบ นาทีก็ใช้ได้แล้ว ก่อนทานอาจจะราดด้วยเลยละลาย นิยมทานกับแฮมหรือซอสฮอลแลนเดส ขอให้ทำกินให้อร่อยพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ